อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
เช็คแล้ว อันนี้เช็คแล้วแชร์เลยนะครับผมจากเพจ Anti Fake News Thailand นะครับผม ก็ธนาคารออมสินให้กู้สูงสุด 1 ล้านบาท ไม่ต้องใช้หลักฐานผ่านเพจ Jan Andrews เป็นเพจปลอม ยืนยันโดยธนาคารออมสินกระทรวงการคลังนะครับผมก็เจ้าตัวออกมายอมรับออกมายืนยันเองเลยนะครับผมว่าเพจนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับผมก็เพจ Facebook ที่ชื่อ Jan Andrews นะครับผมแอบอ้างใช้ตราสัญลักษณ์ธนาคารออมสินโดยไม่ได้รับอนุญาต และทำการโฆษณาสินเชื่อดังกล่าวโดยที่ธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ทางนี้ธนาคารออมสินไม่มีนโยบายอนุมัติสินเชื่อผ่านทาง Facebook Line หรือ Messenger โดยเพจ Facebook จริงของธนาคารจะใช้ชื่อว่า GSB Society นะครับผมและมีเครื่องหมายถูกสีฟ้ารองรับเท่านั้น มีสติไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับผม